อย่างความในใจก็ จะขอเป็นผู้นำที่ดีของครอบครัวตามที่เขา หวังไว้ครับจะทำให้ดีที่สุดครับผม ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมีเธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝัน จะเฝ้ารอ ขอคำว่ารัก จะมีให้เธอเท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร อยากให้วันพรุ่งนี้เธอรับรู้และเข้าใจ ไม่ว่ามีใคร ที่พร่ำเพ้อ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการใบหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นหนึ่งใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์มาใส่ใจ
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
There are days I wake up and I pinch myself. You're with me, not someone else.
สวัสดี
And I'm scared, yeah.
สวัสดีครับ
คุณแม่และอากู ของเจ้าสาวนะครับ วันนี้ครอบครัวเราครอบครัวน่วมโนนะครับถือว่าเป็นวันเลิกดี เลิกงามยามดี ได้พา ลูกชายนะครับแล้วก็ สินสอดทองมั่น มาสู่ขอลูกสาวของคุณแม่ แล้วก็ หลานของอากูนะครับไม่ทราบว่า ทางคุณแม่และอากูจะยินดีไหมครับ
สำหรับในนามของ เจ้าสาวนะครับอากูนะครับและคุณแม่นะครับมีความยินดีนะครับที่จะร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องนี้มีความยินดีร่วมกับเราไหมครับถ้ายินดีช่วยส่งเสียงและยกมือหน่อยครับ
I do. You probably never loved someone like I do. When you say you love the way I make you feel, everything becomes so real. Don't be scared, no, don't
คาถาบูชาเมียนะครับ รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใครชาติหน้าเกิดฉันใดจงจำไว้อย่ามีเมีย
Still look perfect as days go
วิ่งเลยนะพร้อมไหม
โอเควิ่งครับวิ่งครับ
หนึ่งสองสาม
ฉันรักเธอ โอเคครับ
เต้นเพลงเต่างอยเวอร์ชั่นลุงพลค่ะ
เต่างอยเต่างอยเต่างอย
You open up your heart. When you love someone, you make room. If you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do. You probably never loved someone like I do. All my life, I thought it'd be hard to find the one till I found you. And I find it bittersweet, 'cause you gave me something to lose. 'Cause when you love
ก็ขอบคุณโชคชะตานะคะที่ ทำให้เราทั้งคู่อะค่ะมาเจอกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณตูนมากๆสำหรับทุกๆสิ่งที่ทำให้นะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ผ่าน ความทุกข์และช่วงเวลาที่ยากลำบากหลายๆเรื่อง มาด้วยกันนะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เรารู้ว่าตูนเนี่ย เขาจะเป็นคู่ชีวิตของเราที่จะอยู่เคียงข้างเราไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์อะค่ะ และไม่ว่าอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก็ขอให้มีกันและกันแบบนี้จับมือกันให้เหนียวแน่นแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
'Cause when you love someone, you open up your heart. When you love someone, you make room. If you love someone and you're not afraid.
To lose them, you probably never loved someone like I do.
ก็เจี๊ยบกับตูนนะคะ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่สละเวลา มาร่วมแสดงความยินดีกับเราสองคนในวันนี้ ขอขอบคุณทุกคำอวยพร ทุกคำยินดี พวกเราซาบซึ้งและอิ่มใจจริงๆค่ะ นอกจากนี้ก็ขอบคุณครอบครัวของเจี๊ยบนะคะป๊าป๊ากับมาม่าที่เลี้ยงดูเจี๊ยบมาเป็นอย่างดี รวมถึงญาติญาติที่ให้การอุปการะและช่วยเหลือพวกเราทุกๆท่านนะคะ อีกทั้งยังขอบคุณครอบครัวของตูนค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เติ้ลที่ต้อนรับเจี๊ยบเป็นอีกหนึ่งสมาชิกนะคะ หากวันนี้นะคะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
Someone like I do.